Hi 안녕하세요 สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้นะคะพี่ยูริพาน้องๆมากินอาหารเกาหลีนั่นเองค่ะเออเป็นบุฟเฟ่ต์เกาหลีนั่นเองจะเห็นได้ว่า นี่เวลากินเออเวลามากินอาหารเกาหลีนะคะนี่อันดับแรกเลยเขาจะใช้ตะเกียบที่เป็นนี่ทำมาจากไม่ใช่ตะเกียบไม้มาเราแต่มันจะเป็นตะเกียบเหล็กๆอย่างนี้นะคะ เป็นแบบว่าสิ่งที่เขาบอกว่าแตกต่างกันนั่นเองอันนี้อาหารเกาหลีก็จะมีอาหารมากมายเลย อันนี้ก็จะเป็นอ่า ผิดนะคะเป็นปลาหมึกผัดพริกนะคะ มันก็จะบอกเป็นพริกปลาหมึกเนี่ย จุดนี้ นะคะเนี่ยค่ะอันนี้เป็นปลาหมึกผัดพริกนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นไข่ นี่นี่น่ากินไหมแล้วก็อันนี้เป็นที่น่ากินที่อร่อยมากอย่างหนึ่งก็คืออันนี้ มันเป็นมันเป็นเหมือนกับแป้งๆอะค่ะมันแป้งๆแบบว่าผัดพริกอะไรเงี้ย อืมอร่อยส่วนอันนี้เป็นน้ำแข็งนะคะ <laughs> ไม่ต้องจิ้มก็ได้เป็นคนตลกอืม อันนี้ก็เวลากินเกาหลีเนี่ยมันก็มีหมูหมูเกาหลีใช่ป่ะหรือเป็นเนื้อย่างเกาหลีนี่กำลังกำลังแบบว่าปิ้งอยู่ให้ควันขึ้นตรงนี้นะคะถ้าน้องสังเกตว่าอาหารเกาหลีเนี่ยมันจะแบบว่า มีให้เลือกเยอะแยะใช่ไหมคะเกาหลีคือ vary เกาหลี vary ค่ะ V A R Y vary เป็น verb นะคะแปลว่าแตกต่างแตกต่าง V A R Y vary ค่ะเป็น verb ว่าแตกต่างนั่นเองค่ะโอเคถ้าสมมติเป็น adjective นะคะคือ various ขอเคี้ยวนะแป้งติดฟัน various ค่ะ V A R I O U S various เป็น adjective ค่ะแปลว่า different D I F F E R E N T different โอ้ย แป้งเหนียว different นะคะ adjective ว่าแตกต่างกันเองค่ะ นะคะเราก็สังเกตนะอาหารที่นี่จะมีให้เลือกหลากหลายมากเลยนะคะ มันจะเป็น various มากๆเลย ลองดูสิคะอาหารเกาหลี very เกาหลีเอาละค่ะน้องๆคะตอนนี้นะคะพี่ยูริก็บอกว่าพามากินอาหารเกาหลีใช่ไหมคะแต่มีการเปลี่ยน
ขอเปลี่ยนตะแกรงได้ไหมคะ
อ๋อค่ะเปลี่ยนเลยค่ะ
ตะแกรงนะพี่ยูริเปลี่ยนเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวพักเบรกกันนะ เอาตะแกรงก่อนอ่าเปลี่ยนค่ะ
เปลี่ยนเอง อุ้ยไฟแรงไฟแรง
อ่า โอเค ขอบคุณค่ะถ้าน้องเห็นไหมคะว่าอาหารเกาหลีมันจะ vary มากเลยนะคะ vary เนี่ยเหมือนที่พี่บอกเป็น verb adjective คือ various นั่นเอง โอเคตอนนี้พี่ยูริขอกินอาหารเกาหลีก่อนแป๊บนึงตัดยังไงวะเนี่ย <laughs> รู้สึกมันให้ความรู้สึกเหมือนตัดเนื้อคนนะคะน้องคะอืม <laughs> อืม Walking Dead มาก เออ เออ โอเคค่ะ เดี๋ยวพี่ยูริขอกินข้าวก่อนนะ แล้วเจอกัน บ๊ายบาย อืม เราก็จะไว้อย่างนี้นะคะน้องคะนี่ ตรงนี้ แล้วคราวนี้เราก็จะบอกว่าเอาอันนี้ โอ้ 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 นี่มาไว้อย่างนี้นะคะ เราก็จะพันอันนี้เก็บก่อน จะทานกินกับผักนะคะนี่ เอาเอาเก็บก่อนแล้วก็อันนี้ใส่อันนี้จริงมันต้องใส่แต่พี่กินแค่นี้ก็พอแล้วก็ม้วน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  ม้วนม้วนโอ๊ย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 แล้วก็เอาเข้าปาก ใหญ่มากเลยกินหมดไหมอ้าว อืม อร่อยเลย อืมอืม อืมกินของเนี่ยมาปลาก่อนนะพ่อมา